สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเนื้อหากันต่อนะคะ จากครั้งที่แล้วที่เราปูพื้นเรื่องเมตตาทุนนิยมกันคร่าวๆ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันใน สี่ ประเด็นสำคัญเลยค่ะ ที่ได้จากแหล่งข้อมูล คือเรื่องการจัดการเงิน งานที่เติมเต็มชีวิต ความหมายที่ลึกซึ้งขึ้นของเมตตาทุนนิยม แล้วก็ทัศนคติต่อความสำเร็จค่ะ
ครับ ซึ่งประเด็นพวกนี้จริง ๆ แล้ว มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยหรูนะ แต่มันคือเครื่องมือเลยล่ะครับ ที่แหล่งข้อมูลเขาเสนอไว้สำหรับสร้างชีวิตที่ เอ่อ ที่มันยืดหยุ่นแล้วก็เติมเต็มได้จริง
งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละค่ะ อ้างอิงจากหัวข้อที่ ห้า นะคะ แหล่งข้อมูลชี้ปัญหาคลาสสิกเลยคือ เงินหมดเร็ว เก็บเงินไม่ได้ แต่ก็น่าสนใจว่าเขาไม่ได้บอกให้ประหยัดแบบสุดโต่ง แต่เน้นการบริหารจัดการอย่างชาญฉลาด มีเปรียบเปรยด้วยนะคะว่า เงินเหมือนทหารในกองทัพ ถ้าจัดการไม่ดี กองทัพก็อ่อนแอ
ใช่ครับ และเหตุผลที่เขาแนะนำวิธีการต่างๆ เนี่ย มันก็น่าสนใจ อย่างแรกเลยคือบันทึกรายรับรายจ่าย อันนี้เหมือนเป็นก้าวแรกที่สำคัญมาก มันทำให้เราเห็นภาพจริง ๆ ครับว่าเงินไปไหนบ้าง เอ่อ อย่างค่ากาแฟเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไป พอมารวมๆกัน เออ มันก็เยอะเหมือนกันนะ
จริงด้วยค่ะ พอมองข้ามไปก็ไม่รู้ตัว
ครับ พอเห็นภาพแล้ว สอง คือตั้งงบประมาณ อันนี้คือการควบคุมแล้วครับ จัดสรรปันส่วนให้ชัดเจนไปเลยว่าจะใช้อะไรเท่าไหร่ รวมถึงการตั้งงบออมไว้ด้วย
อืม ต้องมีงบออมด้วย
ใช่ครับ แล้วก็มาถึงข้อ สาม คือออมก่อนใช้ อันนี้แหล่งข้อมูลเน้นมาก เหมือนเป็นกฎเหล็กเลยครับ คือพอมีรายรับเข้ามาให้หักออมทันที เขาเปรียบเหมือนเราจ่ายเงินเดือนให้อนาคตของตัวเองก่อนเลย
โอ้โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ จ่ายเงินเดือนให้อนาคต
ครับ และสุดท้ายข้อ สี่ ก็คือการลงทุนครับ เพื่อให้เงินที่เราออมเนี่ยมันได้ทำงานต่อยอด ไม่ว่าจะลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ หุ้น กองทุน อสังหา หรือแม้แต่การลงทุนในความรู้ของตัวเอง
อ๋อ ค่ะ แสดงว่าทั้งหมดนี้มันคือการสร้างวินัย สร้างอำนาจให้ตัวเองผ่านความเข้าใจแล้วก็การวางแผนระยะยาว การมีวินัยตรงนี้แหละ คือการซื้ออิสรภาพในอนาคตแม้จะเริ่มจากจุดเล็ก ๆ ก็ตามใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือการเปลี่ยนตัวเองจากที่เคยเป็นทาสของเงิน มาเป็นนายของเงินแทนผ่านการจัดการอย่างมีสติ มีเป้าหมายครับ
ค่ะ พอจัดการเรื่องเงินได้แล้วก็มาถึงเรื่องงานซึ่งเป็นอีกส่วนที่สำคัญมากๆในชีวิตนะคะ หัวข้อที่ หก พูดถึงการค้นหางานที่มีความหมาย แต่ก็นั่นแหละค่ะ ในชีวิตจริงหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ่อติดกับเรื่องรายได้ หรือบางทีก็หางานที่รู้สึกว่ามีความหมายจริง ๆ ยาก ตรงนี้แหล่งข้อมูลเขามีมุมมองยังไงบ้างคะว่า เราจะเริ่มสร้างความหมายนี้ได้ยังไง
ครับ แหล่งข้อมูลให้มุมมองที่น่าสนใจนะครับว่า งานที่มีความหมายเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องหมายถึงการเปลี่ยนงานใหญ่โตเสมอไป แต่คืองานที่ทำให้เรารู้สึกว่า หนึ่ง. ได้ใช้ศักยภาพของตัวเอง สอง. ได้เรียนรู้ได้เติบโต สาม คือรู้สึกสนุกมีความสุขกับสิ่งที่ทำและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คืองานนั้นมันสร้างประโยชน์หรือคุณค่าให้คนอื่น หรือสังคม
อืม เน้นเรื่องการสร้างประโยชน์ให้คนอื่นด้วย
ใช่ครับ อันนี้เป็นแก่นเลย ทีนี้ถ้างานปัจจุบันมันอาจจะยังไม่ใช่ทั้งหมด แหล่งข้อมูลก็แนะนำว่า ลองมองหามิติที่เราจะเพิ่มคุณค่าเข้าไปในงานเดิมได้ไหม หรืออีกทางคือการพัฒนางานอดิเรกที่เรารัก และมันก็สร้างคุณค่าควบคู่กันไปด้วย
อ๋อ เหมือนตัวอย่างนักบัญชีที่เขาพูดถึงใช่ไหมคะ ที่อาจจะทำงานเอกสาร แต่ก็หาความหมายเพิ่มได้ โดยการเอาทักษะไปช่วยธุรกิจเล็ก ๆ หรือองค์กรการกุศลทำนองนั้น
ใช่เลยครับ การเชื่อมโยงแบบนั้นแหละ ที่แหล่งข้อมูลชี้ว่าจะนำไปสู่ความพึงพอใจในชีวิตที่มันลึกซึ้งขึ้น เพราะมันตอบโจทย์ทั้งเรื่องส่วนตัว แล้วก็ได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วย
การสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่นนี่แหละค่ะ น่าจะเชื่อมโยงไปสู่หัวข้อถัดไปได้ดีเลย คือหัวข้อที่ เจ็ด การเข้าใจเมตตาทุนนิยมให้ลึกซึ้งขึ้น แสดงว่ามันเป็นมากกว่าแค่การทำบุญทำ ซี เอส อาร์ ผิวเผินอย่างที่หลายคนอาจจะเข้าใจใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แหล่งข้อมูลย้ำเลยว่ามันคือ ปรัชญาในการดำเนินชีวิตและธุรกิจเลยนะครับ เป็นวิธีคิดที่มองว่า หนึ่ง. เราทุกคนเชื่อมโยงกัน ความสำเร็จของเรามันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆคนเดียว มันส่งผลต่อคนอื่น แล้วความสำเร็จของคนอื่นก็ส่งผลถึงเราด้วย
อืม เป็นมุมมองที่กว้างขึ้น
ครับ แล้วก็ สอง. กำไรไม่ใช่แค่ตัวเงิน แต่คือประโยชน์ที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้รับอย่างสมดุล ทั้งเจ้าของ พนักงาน ลูกค้า ชุมชน สังคม หรือแม้แต่สิ่งแวดล้อม สาม. คือการให้คือการได้รับ อันนี้ลึกซึ้งครับ คือการที่เราสร้างคุณค่าให้คนอื่นเนี่ย สุดท้ายสิ่งดีๆ มันจะย้อนกลับมาหาเราเอง อาจจะไม่ใช่ตัวเงินเสมอไป แต่อาจเป็นความสุข โอกาส หรือความไว้วางใจ การสนับสนุนอะไรแบบนี้ครับ
เหมือนตัวอย่างร้านอาหารเล็ก ๆ ที่เขายกมาเลยค่ะ ที่แบบว่าดูแลพนักงานดี ใช้วัตถุดิบท้องถิ่น ซื่อสัตย์กับลูกค้า รับผิดชอบต่อสังคม สิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ได้เพิ่มกำไรเป็นตัวเลขทันที แต่กลับสร้างความภักดี ชื่อเสียง แล้วก็การสนับสนุนจากชุมชน ซึ่งจริง ๆ แล้วมันคือกำไรที่ยั่งยืนกว่ามาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ สิ่งที่น่าทึ่งในประเด็นนี้คือการเปลี่ยนมุมมองเรื่องคุณค่าจริง ๆ แหล่งข้อมูลกำลังชี้ให้เห็นว่า ความสำเร็จที่แท้จริงที่ยั่งยืนเนี่ย มันวัดผลได้หลายมิติมากกว่าแค่ตัวเลขในบัญชีครับ
การมองความสำเร็จแบบหลายมิตินี่ก็น่าจะโยงไปถึงประเด็นสุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้พอดีเลยค่ะ หัวข้อที่ แปด เรื่องทัศนคติต่อความสำเร็จ แหล่งข้อมูลมองว่าทัศนคตินี่สำคัญแค่ไหนคะ แล้วมันต่างจากการมองความสำเร็จแบบเดิมๆยังไงบ้าง
สำคัญมากครับ แหล่งข้อมูลชี้ว่าทัศนคติที่ถูกต้องเนี่ย บางทีอาจจะสำคัญกว่าตัวเป้าหมายซะอีก มุมมองที่เขาสนับสนุนคือ ความสำเร็จคือการเดินทาง ไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทาง
อ๋อ เป็นการเดินทาง
ครับ มันคือกระบวนการที่ต่อเนื่องของการเรียนรู้ การปรับปรุง การพัฒนา แล้วก็การลงมือทำไปเรื่อยๆ เหมือนนักกีฬาโอลิมปิกนะครับ เหรียญทองมันคือเป้าหมายก็จริง แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ มันคือการฝึกซ้อม คือวินัย คือการเรียนรู้จากความผิดพลาดตลอดเส้นทางนั้น
เข้าใจเลยค่ะ แปลว่าหัวใจหลักคือการเปลี่ยนโฟกัส จากการต้องไปให้ถึงอย่างเดียว มาเป็นการเติบโตตลอดทางทำให้เรามีความสุขแล้วก็ยืดหยุ่นมากขึ้น เวลาเจออุปสรรค แล้วแหล่งข้อมูลเขาสรุปทัศนคติสำคัญสำคัญไว้อย่างไรบ้างคะ
ครับ หลักๆ เลยก็คือ หนึ่ง. มองความล้มเหลวเป็นบทเรียนครับ ไม่ใช่มองว่าเป็นจุดจบ สอง. โฟกัสที่การพัฒนาตนเอง เหมือนแข่งกับตัวเองเมื่อวานนี้ สาม. ชื่นชมความก้าวหน้าเล็กๆ น้อยๆ ของตัวเองบ้าง ไม่ต้องรอให้ถึงเป้าใหญ่ทีเดียว และ สี่. คือหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบตัวเองกับเส้นทางของคนอื่น เพราะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อืม จริงด้วยค่ะ การเปรียบเทียบนี่บั่นทอนจริง ๆ
ใช่ครับ ซึ่งทัศนคติแบบนี้แหละครับ ที่จะช่วยให้เราสนุกกับกระบวนการมากขึ้น แล้วก็พร้อมรับมือกับความท้าทายต่างๆ ที่เข้ามาได้ดีขึ้นครับ
ครบถ้วนเลยค่ะวันนี้ทั้ง สี่ ประเด็นสำคัญที่เราเจาะลึกจากแหล่งข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเงินอย่างมีเป้าหมาย การสร้างความหมายในงาน การเข้าใจแก่นแท้ของเมตตาทุนนิยม และการปรับทัศนคติเพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืน
ครับ ก่อนจะจบกันไป ผมอยากจะฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย เกี่ยวกับแนวคิดที่มันเชื่อมโยงกันเหล่านี้จากแหล่งข้อมูล ทั้งการจัดการทรัพยากรอย่างมีสติ การหาเป้าหมายในการช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็การให้ความสำคัญกับการเดินทาง เอ่อ มันมีก้าวเล็กๆ อะไรบ้างไหมที่ใครสักคนสามารถเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ เพื่อจะผสานมุมมองแบบเมตตาแบบนี้ เข้ากับเรื่องเงินหรือเรื่องงานของตัวเอง ให้มันลึกซึ้งยิ่งขึ้นได้
เป็นคำถามชวนคิดที่ดีมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเราสวัสดีค่ะ